ชิโร่วันนี้ได้กี่ชุด
ได้ถึงโบหนึ่งครับ
ลุงว่าแปลกๆนะลุง
อะไรวะ
ลุง
อ๋อไอ้เฮียนี้เหรอ เออว่ะ
ไอ้ไอ้สัตว์
สวัสดีครับลุง
โอ้โหไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ลุงสวัสดีครับ
หน้าไม่พ้นกันเลยบอกสวัสดีครับลุงแหม
เฮ้ยชิโร่ตีเลยชิโร่ไปตีเลย
ที่เลเวลเทสครับ
ลองรถลบนะ
มาตีเลยมันจะได้เล่นได้ เฮ้ยใครได้ไปขึ้นรถกูให้กูหน่อยเลยไอหานไปขึ้นเลย ไอพิงแรงปะพิงลองดูดิแรงปะยูเป็ดลองดิยูเป็ดแรงปะ แรงปะ
ไม่แรงลุง
เบาเลยเหรอ
เบาเลยอ่ะ
เฮ้ยชิโร่อยู่ไหนเนี่ย ชิโร่ อีชิโร่ไปไหนวะ มึงเรียกชิโร่ดิ
ไอชิโร่อยู่ข้างใน
แรงไหมพิงพิงมาลองดิ เบาเลยปะ
เบาเนาะ
ประมาณ20-30
มาชิโร่มา1343
ครับ ลงหนึ่ง
อะไรนะ งั้นไปเตเลทรายกัน ไอ้บังน่าจะให้เรายืมได้50 ล้านอ่ะชิโร่หาลงเลย ชิโร่50 ล้านถ้าอีก50 ล้านได้บวกอะไรอ่ะ
ประมาณ
ตกลง
บวก3แล้วก็4ครับประมาณนี้ ต้องดูราคาของครับลุง
รู้ไงต่อแบบ
พี่ชาลีตกลงเลยหน้าตกลงเลย
ชาลีเพลล่าขาว
ดำหน้าแท็กดำสาราจีนสาราจีนสาราจีน
ของมันเหรอ
เส้นหนโอเวอร์หนโอเวอร์
โอเวอร์แท็กแรงนะรถจะพังรถมันจะพัง
ไล่ไปจุด
รถมันปั่น
เข้าโรงพยาบาล
นะไปแล้วตามไม่หน่อยผมตามไม่ทัน
มันเหินเหรอ
ซ่อมผมไม่มีว่ะ
เจอเรเบลเรซายเลยชิโร่ด่วน
ไปครับกำลังไป
ตำรวจอยู่ที่บ้านคันหนึ่ง
รอ
วนอยู่ที่บ้านเต็มเลย
ตั้ง
ตามที่
ที่แข่งอีสปอร์ตเฮ้ยผมเหินเลยอ่ะดู
แล้วพี่จุ๊บเส้นนี้เส้นรางรถไฟ
โอเวอร์
คือเรา
พี่มาดี
รถจะล้มนะเดี๋ยวผมก็พังพังแล้ว
ตำรวจวนมาหน้าบ้านสองคัน
จะพังแล้วขับทีเดียวขับทีเดียว
สะพานนะสองคันเลย
มาดี ที่ไหนนะมาดี ที่ไหนมาดี
ตึกปูนนะพี่
ไอ้นี่ของมันนะโอซีดีโอซีดีแดงโอซีดีแดงของมัน
พี่กะ
คันหน้ารถที่อะไรวะโคตรแรงเลยอะเบรกบูทหรอ
ขึ้นเขาพี่นวลไปแล้วเหรอ
ไล่ย่าอยู่บ้าน JK เก่านะ
เรื่อยๆอยู่
ไม่ขึ้นนะ
ก็300เนี่ยไอ้เหี้ย
บนเหินใหญ่มาบนเหินใหญ่หน่อยมาบนเหินใหญ่
ตามทันอยู่วะ
หน่อยบนเหินใหญ่
พี่ตรงไหน
อันนี้รถประมูลปะข้างหน้าผมเนี่ย โคตรแรงเลย
มาบนเหินใหญ่สีแดง
ตามไม่ทันนะเนี่ยตามไม่ได้แล้วเนี่ย
โอเคโอเค
เขาไม่มีเนินอะ
ต่อเรื่อยๆเลย
นะเกม
แดงหลังตึกแดงปืนบวก5 2ตัว ตึกแดงปืนบวก5 2ตัว
ไอชิโร่รถมึงคือรถที่อะไรประมูลเหรอ
หน้ากระดาษกลางพี่หน้ากระดาษกลางพี่เต๋อสีแดง
ไอที่แรงจังวะ
จุกอยู่ไหนแล้วจุก
สีแดง
หน้าโรงหนังหน้าโรงหนังหน้าโรงหนัง
พี่กลับมาไหนต่อแล้วอยู่ไหนกะอยู่ไหนกะ
กระดาษกลางโอซีแดง
โรงหนังหน้าโรงหนัง
ฝั่งไหน
ไปผับ
โอเค
ตึกลงตึกลง
เห็นแล้ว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 
สวยสวย
ว่ากูยิงมันแตกเยอะนะมันขับชิวไว้ตัด
แตกรอท้าย
รถผมแม่งวิ่งเกินไหวอ่ะ
มันมาเยอะอยู่นะมาจากกัวมา
มันดิ้นไปวะ
ตรงข้างหลัง
ยิงจากกัวดิยิงจากกัวดิ
ตึกลุงข้างหลังตึกลุง
แม่งโคตรดิ้นเลย
หนูลืมใส่กันแตกมา
แล้วเฮียอะไรติดแขนกูมาไงวะเนี่ยแล้วไอ้เฮียอะไรมาติดแขนกูมาวะกูงงวะไม่ได้ทำเฮียอะไรนะ
มันจะเห็นแค่ลุงครับมันน่าจะเบาเอ้ยผู้ขอกระวงซิมนะครับ
เท่าไหร่ 6,000
อ๋อผู้ชายนี่นะ ผมว่าผู้หญิงลุง
134 1343
1ครับ
เลขอะไรครับเลขอะไร
849
เฮ้ยหนูมึงอายุเท่าไหร่เนี่ย
11ครับ
เฮ้ยมีแก๊งยัง
ยังครับ
ไปถูกโฉลกมึงวะอยู่ JK ปะ
ผมไม่มีของครับ
เออมึงมีของเมื่อไหร่แล้วมึงก็ทักกูมาแล้วกันนะ
อุ้ย ลุงชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวค่อยรู้ถ้ามึงสนใจแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยรู้ก็ได้
849
เรียบร้อยครับลุง
เหล็กไม่ได้ให้มาป่ะชิโร่
อ๋อโทษครับ ตอนนี้เหลือ1.8 ล้านของลุง
1.8 ล้าน
ถ้าลุงจะตีผมจะรับเหล็กไว้ก่อน เพราะเหล็กใช้เยอะสุดอ่ะ
ตัวหนึ่งไอ้เหี้ยเงินไม่มีว่ะ
ผมจะรับไว้ก่อน
เอ้ยมึงเอาเงินให้กูดิ
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลครับพี่แฮสุดหล่อ พี่มีเหล็กขายไหมครับ
13 มี
พี่ สวย
ชุดละ 50,000
อุ้ย
ตามนั้น
ครับพี่
เอาไหม
เอาครับ
กำไรปะชิโร่
เอ้ยนะพี่เป็นกล่องไหมเป็นกล่องหรือเปล่าพี่
เป็นชุดละ300ครับไอ้300อะไร
ไม่มีอะพี่
ก็ถ้ามึงอยากได้จากกูก็ต้องซื้อราคานี้แหละ
ได้ตอนนี้เลย
โอ้พี่เอ้ยพี่จำได้ไหมตอนที่พี่ขับรถมอไซค์ที่เราไปส่งด้วยกันนะพี่
เออพี่จำได้แต่ของธุรกิจอะน้องของพี่
มันโหพี่ทุกวันนี้พี่ไม่เอาพี่น้องแล้วเหรอพี่
เออพี่น้องมันก็นี้แหละแต่ธุรกิจ
มันเท้าชนกันด้วยดิโอ้พี่โอ้พี่ผมไม่มีเงินแล้วพี่ผมอยากได้ไปทำงานครับ ผมมีอยู่ตอนเนี้ยทั้งเนี้ยทั้งตัวนะ2 เกตได้ไหมพี่
ไม่มีจริงว่ะน้องพี่มัน50,000ไง
15 ที
โอเคอะพี่
อันนี้มันยิ่งกว่าพี่อาเธอร์ครับถ้ามันตะโกนขึ้นมาลุง
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันคือใครอะ
ไม่รู้จำไม่ได้ครับแก๊งอะไรเทอร์ริสมั้งครับ
พี่ ครับเดียว เดี๋ยวครับ
จะขอเงินพี่มิตรเอาเหี้ยเมื่อไหร่พี่มิตรจะมาสักทีวันนี้ไอ้สัตว์
ผมตอนนั้นผมดูกันครับว่ามันใช้จะได้ประมาณเท่าไหร่50 ล้านเหรอลุง
เออ50 ล้าน
ผมขอคิดราคาเรทปกติกัน
บวก4ก็น่าจะโหดละ บวก4ใช้งานจริงได้
บวก3น่าจะนี่มั้งครับ น่าจะแบบเจ็บเจ็บแต่ไม่มาครับ
ลองคำนวณได้ว่าได้บวกเท่าไหร่
ถ้าผมคิดเป็นหนึ่งลุง
ไวเบกับโอริเทพหมด
อะไรหมดครับไบเบ
ไวเบกับโอริเทพ
อันนี้ผมคิดคร่าวๆนะลุงประมาณ10,200,000ราคาไม่แน่นอนครับ
10,200,000
10,200,000ต่อหนึ่งบวก
เฮ้ย
บวกสามก็20 ล้าน ถ้าตีกลมๆบวกสามก็20 ล้านบวกสี่ก็ ผมดูมันบวกสี่มันเพิ่มกี่ใบ
เอาดี เฮีย
โอเค ครับผมน่าจะมีกาแฟ
เฮียกดโต๊ะไม่ได้สัตว์เสียเวลาเนี่ย มีสเปรย์ปะ
ไม่มีเลยครับผมถามให้ มีใครมีสเปรย์อาบน้ำไหมครับ
ครบไหม
สเปรย์อาบน้ำมีใครมีไหมครับ ในนี้
กระเป๋า1383ครับ ขอบคุณครับ
พี่ชายมีตั๋วเงินแดงขายไหมพี่
มา เฮียสนับบวกหนึ่ง ได้แล้วว่ะ ในที่สุด
มือพี่
ในที่สุด บวกหนึ่งก็มา
ลุง
ไม่มีเหรอ
ตีครบยังครับ
ครบละ ในที่สุดบวกหนึ่งก็สำเร็จ
แต่ผมว่าอีกนานกว่าจะบวกสีลงและสีขาดตลาดที่สุดเลย
พี่ชายมีตั๋วเงินแดงขายไหมพี่
เอ้ยผมมีขายครับตั๋วเงินแดง
เอาของก่อนไอสัตว์
สวัสดีครับ ลุงเมื่อวานผมบอกผม
ลองดูดิแรงปะ
ดูนี้ของผม
บวกอะไรละ แรงปะ
บวกหนึ่ง หนึ่งครับลุงขอเลือดเต็มเมื่อกี้เลือดผมมันนี่ นั่นลุงต่อยครับหนึ่ง โอ้
มองไม่เห็นตัวมึงอย่าไปยืนบนแท่งเหล็ก
แล้วพูดกันตามตรงเหมือนมดกัดครับลุง
โอ้ยเฮีย
เอ้ยแต่ดอกสองหนักแต่เลือดล้นเอ้ยเลือดลดเยอะอยู่ครับลุง สองหมัดผมครึ่งหลอดอะลุงถ้าเลือดล้นนะ
หมดกำลังใจเลย
พี่หนุ่มเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะมาถอดแกะสูตรกาพี่
น่าต้องสามป่ะ ถึงจะแรงกว่านี้ มีกระสุนบ้างปะ
สามได้ไม่มีเลยครับลุงผมเอาตังค์ไปตีปืนหมดนะครับ เพิ่งบวกหนึ่งเองครับลุง ลุงมีแร่ม่วงมาครับขาดแร่ม่วงป่ะที่ลุงยังไม่
ไม่มี มีแต่แร่ทองหลอมอะเยอะสุด
อ๋อโอเคครับ
เราเป็ดฟ้าครับ
อ่ะตอนนี้แร่ม่วงหายไปอันหนึ่งถ้าลุงเก็บมา
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ผมเอา5ชุดครับ
มีใครมีเพชรฟ้าหายไหมครับ
กระเป๋า808
ไป กาแฟมีขายปะวะ ไอชิโร่มีกับไอที่อาบน้ำปะจะตายแล้ว
ต้องไปซื้อราคาครับลุง
จะตายแล้วนะเอ้ยใครมีที่อาบน้ำบ้างอะ
ไม่มีเลยครับ
ลุงถ้าผมมีสบู่ไปอันนี้นะครับ
กูก็มีสบู่หนึ่งก้อนอะ เฮ้ยชีวิตมันลำบากจังไว้เหี้ย
โอเวอร์เลยไหม
นะมีโอเวอร์เลยนะดูไหมดูไหม
ไม่มีกระสุนเลยมีปัญญาอ่อน
ดูไหมดูไหม
ดูไหมดูไหม
มีกระสุนเม็ดละล้านเอาไหม เอาไหม
เฮ้ยกระลากลางกระลากลางกระลากลางมาดิมาดิ
แท็กแดงกระลากลางแท็กแดง
กระลากลางแป๊บมึงแจ้งเลย
มันยังไม่
กระลากลางแท็กแดง ออกซ้ายหน้ากระลาด ออกซ้ายหน้ากระลาดเลยออกซ้ายหน้ากระลาดเข้า
มีกับอาหารไหมอาหารมาดิ รถกูมันใส่ของไม่ได้อะไอ้เหี้ย
ต้องไปให้เขาปรับครับ
เออ
แดงดำแดงดำแดงดำร้านหรูร้านหรูเลยร้านหรูเลยตอนนี้แดงดำนะแท็กแดงดำพังพัง
พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
มีกล่องซ่อมปะเอามา2-3 อันดิให้มา3 อันดิ
ได้ครับดูมันครับ
เอามา
งั้นผมเริ่มรับเลขก่อนเลยนะลุง
เออ
นี่ครับ
ให้บางโอนตังมา20 ล้านก่อนดิเยอะให้บางมา20 ล้านก่อน
ผมอยู่บ้านพวกมัน
มึงจะได้มีเงินรับของ มึงรับของมาเลยก็ได้ เอาบางมา20 ล้านมึงก็รับของไปเรื่อยตีไปด้วยรับของ
ลงไปกระทืบตำรวจด้วยอ่ะ